สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับผม
ครับ
GT-Racing Channel วันนี้นะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิดยังไม่ค่อยคลี่คลายเท่าไหร่ เราก็ยังต้อง Work from home วันนี้กะว่าจะมาคุยกันเรื่องช่วงล่างนะครับผมหลังจากรถเราแรงขึ้นแล้วใช่ไหมเราก็จะต้องมาทำช่วงล่างเพื่อให้รองรับกับความแรงเพิ่มขึ้นมาส่วนวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อนันนะครับพี่
น้องนันเป็นน้องในกลุ่มพวกเราเองด้วยรถของเขาเนี่ยพื้นฐานมาเป็นรถบ้านว่าเขาปรับแต่งช่วงล่างจนผมได้สัมผัสแล้วผมเข้าใจว่าเฮ้ยรถช่วงล่างที่แบบมันโอเคมันคือแบบนี้ลองนั่งจริงๆเลยแบบขับเร็วเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยรถคันนี้เนี่ยปรับแต่งจนสามารถวิ่งในสนามได้เวลาดีด้วย ทีนี้เนี่ยก็จะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าด้วยรถบ้านๆพื้นฐานแบบไม่มีอะไรเลย Altis อย่างเงี้ยเริ่มทำอะไรจุดไหนถึงสามารถทำให้รถสมรรถภาพเนี่ยใกล้เคียงกับรถสนามหรือว่ารถวิ่งสนามอะไรอย่างนี้ได้เลยครับก็อยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
เริ่มมาอย่างแรกเลยที่ผมขับรถเป็นได้รถมาปั๊บผมมาก่อนอย่างแรกเลยโช้คในใจคิดว่าเอามามันจะต้องไม่ยวบยาบเพราะรู้สึกรถเดิมที่ขับอ่ะมันนิ่มมากยวบแบบยวบเหมือนรถแท็กซี่ทั่วไปเลยคือช่วงล่างรถบ้านนะพี่นึกออกใช่ไหมอ่ะตอนนั้นน่ะเด็กเลยไม่รู้เรื่องมี strut มาใส่ปุ๊บดีแน่นอนแต่พอใส่มาปุ๊บความประทับใจแรกรู้สึกว่าแบบเด้งเวลาวิ่งเร็วมันนิ่งจริงแหละแต่ขับช้าคือขับไม่ได้หัวสั่นตัวผมเองลองใช้แล้วผมไม่พอใจอ่ะอยากรู้ว่าไอ้ที่คนเขาบอกว่าแพงแล้วดีทั้งจะขับเร็วหรือขับช้าผมก็ลองไปหามาก็ได้โช้คมาชุดหนึ่งประมาณ5-6
อืม
หมื่นเป็นโช้คญี่ปุ่นนั่นแหละตรงรุ่นกับตัวนี้ไม่ต้องแปลงใส่มันตอบโจทย์กว่าไอ้ชุดแรกอันนี้ที่ได้มาคือขับช้าโอเค feel มันจะเป็นแบบพูดได้เลยว่าสำหรับผมโอเคผมชอบชุดนี้ไอ้เรื่อง feel ความรู้สึกเนี่ยผมว่ามันจะต้องลองกันเองว่าแบบประมาณไหนถึงจะรู้สึกดีผมก็ลองดูหมดอะที่พื้นฐานช่วงล่างมันคล้ายๆกันเดี๋ยวโช้คมันก็จะมีแบบกระบอกเป็นแบบไหนแกนนู่นนี่สปริงอะไรอย่างงี้แต่ตอนนั้นไม่รู้อะไรมากก็เลยมาด้วยการใช้เงินเราก็ซื้อของแพงมาใส่เออแล้วมันก็โอเคอะไรประมาณนี้ต่อไปหลังจากนั้นคือถ้าพูดคำว่าช่วงล่างอะพี่ช่วงล่างมันคือทุกอย่าง
อืมอืม
อ่า
มีทั้งโช้คยางพื้นฐานช่วงล่างเดิมที่เป็นแบบข้อต่อต่างๆที่จับกับตัวรถกับตัวที่ขยับเขยื้อนได้คือล้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมก็มีปีกนกมีลูกหมากกันโคลงผมก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีละอันทีละอันอ่ะผมก็ลองไปเปลี่ยนกันโคลงให้มันใหญ่ขึ้นมันก็จะแน่นขึ้นผมลองเอามาขับเปลี่ยนดูแล้วก็เออโอเคมันก็แน่นขึ้นจริงล่าสุดเลยผมมีบูทยูริเทนที่ปีกนกยูริเทนเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจมากที่สุดเลยว่าพอทำแล้วมันกลับดีกว่าของเดิมดีกว่าของเดิมตรงที่ว่าพอใส่ยูริเทนเข้ามาเนี่ยอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับร่องถนนที่เวลาเราตกไปแล้วรู้สึกอะพอใส่ยูริเทนแล้วผมไม่รู้สึกร่องถนนเลยมันกลายเป็นว่านิ่มขึ้นจากคนที่บอกว่าใส่ยูริเทนแล้วแข็งแข็งอะไรเงี้ยผมกลับไม่รู้สึกอันนั้นโค้งหรืออะไรพวกเนี้ยดีขึ้นสำหรับตัวผมอะเยอะมากก็ต้องมีบวกกันเรื่องยางด้วยเหมือนกันยางนี่ผมลองมาประมาณ4-5ชุดได้ทั้งไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นมีหมดยี่ห้อดังๆไม่ดังก็มี
อืม
ยางดีๆเนี่ยเขาดูกันยังไงบ้าง
คนบ้านเราส่วนใหญ่จะดู tread wear ใช่ไหมพี่ เอาความคิดเห็นส่วนตัวละกัน จากที่ลองมาด้วยอะ tread wear น้อยกว่าหรือบางอัน tread wear มากกว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะ หนึบต่างกันเอาหลักการง่ายๆคือ tread wear ยิ่งน้อยหมดเร็วแสดงว่ายางนิ่มยางนิ่มแปลว่าหนึบทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
อืมอืม
R1R บ้างตอง8บ้างตอง 8R 71R อะไรพวกเนี้ยยี่ห้อพวกเนี้ยผมเชื่อว่าพูดมาทุกคนรู้จักหมด
ก็ตามงบอะเนาะแต่ว่ายางก็อย่างน้อยรถทำแรงขึ้นแล้วยางก็เปลี่ยนให้มันดีๆขึ้นหน่อย
อ่าใช่ไม่ใช่ว่าแบบใส่ยาง treadwear 400มาแล้วลดประมาณ300ม้าอะไรเงี้ยผมว่าก็ไม่น่ารอดถามว่าขับได้ไหมใช่ใช่ขับได้แต่400ม้าคุณเอาลงพื้นอาจจะไม่หมดอาจจะฟรียันเกียร์สี่เลยก็ได้ใครจะไปรู้
อืม
พวกการตั้งศูนย์การตั้งแบบค่าอะไรพวกนี้มันจะต้องตั้งยังไงให้มันวิ่งถนนได้
อ่า อ่า เอาจริงๆถ้าตั้งพวกเนี้ยต้องเริ่มตั้งแต่การประกอบคือโช้คชุดหนึ่งมาใช่ไหมครับจะมีเรื่องความสูงการบีบสปริงอันนี้ก็ต้องตาม manual ที่เขาให้มาสปริงใน strut ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสปริงหลอดที่มีค่า K กำหนดชัดเจนคือจำกัดความแข็งได้ทุกอย่างเริ่มเซตได้เป็นตัวเลขแบบชัดเจนได้ค่าทุกอย่างปุ๊บก็ต้องไปตั้งศูนย์มันก็จะมี
อืม
toe camber มี caster คือส่วนใหญ่อะรถจะปรับ caster กันไม่ได้วันนี้ก็จะมี camber มี toe ที่ปรับได้แน่นอน toe เนี้ย
เอกหรือว่าเอก
รถทุกคันปรับได้แน่นอนไม่มี
เอก
มี
ไม่มีพี่เอกเอกไม่เอกไปเรียนภาษาไทยดีกว่า
โมตีนะ
มีมุกมีมุกคือส่วนใหญ่ก็จะปรับ toe กันแล้วก็ camber
เผื่อคนไม่รู้จักศัพท์เทคนิค camber กับ toe นี่มันคือค่าอะไร
มันเป็นค่าของมุมล้อพี่สมมุติว่าถ้าเกิดค่า camber เป็นลบก็คือล้ออ่ะมันจะหุบเข้ามาอย่างนี้
เข้ามาในซุ้ม
แต่ถ้าค่าเป็นบวกก็จะเป็นอย่างนี้ใช่มันก็จะออกมาแต่ถ้าศูนย์ก็คือตั้งตรงเลยแล้วค่า
อืม อืม
toe อ่ะบวกเข้าลบออก
Camber ควรจะเป็นลบหรือเป็นบวกหรือเข้าใกล้ศูนย์
ตามค่าโรงงานดีกว่าพี่ถ้าไม่พอใจค่อยเพิ่มใช่ใช่
เข้าใจ แต่รถโรงงานเนี่ยค่า camber โรงงานมาไม่เท่ากันเนาะไม่ใช่เป็นศูนย์หมด
ไม่เท่ากันนะพี่รถเดิมๆทุกคนก็ลบหมดนะพี่ไม่มีใครมาเป็นบวกหรือศูนย์เป๊ะอันนี้แล้วแต่ depend ว่าแต่ละค่ายเขาจะมาเท่าไหร่คือถ้าเกิดแบบยังไม่รู้ว่าเราชอบแบบไหนไม่รู้ว่าอะไรยังไงเท่าไหร่เออโรงงานไว้ก่อนคือยังไงโรงงานมามันก็เป็นเหมือนฐานให้เราอย่างเงี้ยส่วน toe เนี้ยถ้าค่าโรงงานไม่พอใจก็ส่วนตัวผมศูนย์ camber ผมก็เกือบ-3อะไรประมาณเนี้ยเพราะผมชอบเลี้ยวแต่ถ้าคนชอบแบบทางตรงอย่างเดียว คุณจะมา-3 -2ก็คงไม่ได้เพราะว่าหน้าสัมผัสยางมันก็จะน้อยลงก็เอาใกล้ๆศูนย์ให้มันตั้งตรงไว้ที่เหลือก็คือก็เอาไปลองขับดูถ้าขับดูว่าชอบว่าโอเคนิ่มประมาณนี้ดีแล้วแข็งประมาณนี้ดีแล้ว
และอย่างพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆอย่างเช่นอย่างพวกค้ำอย่างเงี้ยนันว่าควรจะใส่ค้ำตรงจุดไหนบ้าง
ผมพูดในจุดที่ผมเองเคยสัมผัสและรู้สึกว่ามันเห็นผลดีไหมโดยทั่วไปคือค้ำหน้าค้ำหลังข้างบนนะค้ำโช้คข้างหน้ากับค้ำโช้คข้างหลัง ค้ำแพหน้ากับค้ำ body ผมบอกไว้เลยว่าใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะตอนใส่อะพวกพี่ไม่รู้สึกหรอกพวกพี่ถอดออกเท่านั้นแหละแต่เริ่มรู้สึกแล้ว
อืม
ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้แต่ว่าถามว่ามันมีผลไหมมันมีผลจริงๆเพราะว่าเวลาแบบเลี้ยวหรือเจออะไรพวกเนี้ย body เราไม่ได้แบบ spot มาให้แข็ง ต้องมีบิดตัวอยู่แล้ว
แล้วเบรกนี้ต้องดูไหมครับถ้าแบบช่วงล่างนี่เบรกนี่อยู่ในช่วงล่างไหมต้องดูไหม
จริงๆเบรกอยู่ในช่วงล่างพี่ถ้าพูดคำว่าช่วงล่างกว้างมากเลยรถแรงขึ้นจำเป็นจะต้องโหใส่เบรกใหญ่มากๆเลยอย่างนั้นเสมอไปไหมก็ไม่นะใส่ได้เพิ่ม pot เพิ่ม pot ก็เป็นสิ่งที่ดีเพิ่มไปสี่ pot ก็เหมือนเพิ่มแรงบีบตัวพระเบรก
อือฮึ ก็คือเรื่องเบรกเนี่ยแทบไม่ต้องพิจารณาเลยถ้าแบบมีตังค์ซื้อดีไปเลยอย่างนั้นใช่ไหม
ระยะ ใช่ใช่ใช่ความปลอดภัยเหมือนยางเลยพี่ทำมาดีทำให้ถูกด้วยนะครับมันจะมี
อืม
detail อีกเยอะมากถ้าเกิดเบรกตรงรุ่นแปลงสายถักเบรกโอ้มีอีกเยอะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็แล้วแต่งบด้วย
นิยามคำว่าช่วงล่างดีๆอย่างเงี้ยแบบไหนที่เรียกช่วงล่างดีอะ
ผมว่านิยามคำว่าช่วงล่างดีอะอยู่ที่ว่าคนใช้ใช้แบบไหนถ้าคนใช้ใช้เอาไปแบบวิ่งถนนทั่วไปถ้ามันตอบโจทย์เขาได้อะมันก็คือช่วงล่างดีสำหรับเขาแหละเอาตรงๆเลยว่าคำว่าช่วงล่างดีของผมกับช่วงล่างดีของพี่อะถ้าเกิดดีของผมมันคือแข็งตลอดเวลาขับช้าหัวจะสั่นไส้จะแตกยังไงก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับพี่มันอาจจะเป็นไงและพี่ก็อาจจะตีว่ามันไม่ดีถูกไหมช่วงล่างดีจริงๆเลยมันประกอบด้วยหลายอย่างมาก แล้วมันไปวัดกันที่คนขับด้วยสนามด้วยหรือว่าวัดกันที่ถนนอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้ทำอะไรมากกว่า
คือเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
เวลาเรา
ลึกซึ้งนะลึกซึ้งลึกซึ้งมากแล้วก็เป็นเฉพาะคันด้วย
ใช่
บางทีพยายามจะลอกตามกันก็ขับไม่ได้เหมือนกันมันลึกซึ้งมากเรื่องนี้
อืม
และพื้นฐานช่วงล่างของแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันด้วยพี่น้ำหนักอีกอะไรพวกเนี้ยเยอะเอาจริงๆมันเยอะมากถ้าไปเยอะขนาดผมว่าปวดหัวตายเอาที่เราขับแล้วรู้สึกว่าดีแล้วค่อยๆปรับตัวเข้ากับรถแล้วก็แก้แบบเพิ่มจุดๆนั้นไปดี
อืม ดีกว่า
อ๋อ
กว่า
แล้วคิดว่าแบบพวกรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตช่วงล่างมันดีกว่ารถเดิมๆแบบบ้านๆทั่วไปยังไงบ้าง
คือซูเปอร์คาร์พวกเนี้ยพี่เขาทำมาดีทุกอย่างจริงๆตรงที่ว่ามันมีเรื่อง aerodynamic มาเกี่ยวแล้วเทคโนโลยีที่เขาใช้ในรถเนี่ย advance กว่าเยอะมากให้แรงจีกดพร้อมกันทุกล้อเกาะถนนใต้ท้องรถเรียบก็มีเรื่อง aero เข้ามาเกี่ยวแล้วพวกช่วงล่างปรับไฟฟ้าตามโหมดที่เราต้องการแล้วบางเผลอๆบางคันคือปรับตามโค้งที่เลี้ยวด้วยซ้ำ
อ๋อเคยเจอเหมือนกันแบบพวกรถสปอร์ตแพงๆอ่ะมีโหมดให้จิ้มเอาเลยอยากคุณอยากซิ่งคุณจิ้มสปอร์ตแม่งก็แบบโอ้โหวุบวับวุบวับอยากสบายก็แบบปรับโหมดปกติอะไรอย่างนี้ได้เลย
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วพี่เป็นโช้คไฟฟ้าทุกอย่างปรับด้วยคอมหมดคือเขาออกแบบมาทุกอย่างรวมกันอะทำมาเพื่อโค้งได้อย่างนี้เลี้ยวดีอย่างนี้มันถึง
อ๋อ แล้วคิดว่ามีสิทธิ์ที่เราจะแบบเทียบเท่ากับรถ step แบบนั้นได้ไหมเราทำรถแบบบ้านๆเข้าไปหาเขาได้ไหมอยาก
ก็ คำถามรอบปีมาแล้ว
เอออยากรู้ ได้ไหมจะเอารถบ้านๆเนี่ยให้เข้าใกล้แบบนั้นนะทำได้คือผมอยากได้ช่วงล่างแบบรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตเงี้ยแต่ผมจะทำรถแบบบ้านๆให้
<laughs>
performance เทียบเท่ากันเนี่ยได้ไหมถ้าไม่พูดเรื่องตังค์นะถ้ามีตังค์เลยเนี่ยทำได้ไหม
เผลอๆพี่ทำอาจจะแพงกว่าซื้อรถเขาอีกนะ เออเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคือเหมือนเอาพูดง่ายๆเลยว่าพื้นฐานอ่ะตัวรถอ่ะมันคนละพื้นฐานกันแล้วอ่ะพี่ต่อให้พี่จะใส่ของดีแค่ไหนทำอะไรคือมันพื้นฐานมันไม่ได้อ่ะมันต้องแก้จนไม่เหลือโครงเดิมของรถแล้วอ่ะผมว่ามันก็
เหรอ โอเค
เรียกว่าทำอะไรไปสู้มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอเคงั้นไปซื้อซุปเปอร์คาร์จบนะครับท่านผู้ชม
เออไปซื้อซูเปอร์คาร์ครับง่าย
จบครับ นะ
ทำใน step ที่แบบก็เราก็แบบพอใจเนาะก็พอใจในรถเรา
เออ
แล้วก็จริงๆผมว่าถ้าไปวิ่งแล้ว คนขับเองอ่ะผมว่าเรื่องช่วงล่างเนี่ยมันเป็นเรื่องคนขับเข้าไปรวมในนั้นด้วยนะบางคัน ช่วงล่างโคตรเทพเลยแต่คนขับแบบกลางๆก็ไม่สามารถดึง performance ของช่วงล่างออกมาได้หมด
ก็พอประมาณครับวันนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการอัปเกรดช่วงล่างครับผมก็อะไรขาดตกบกพร่องขาดเหลือก็อย่าเพิ่งด่านะครับเม้นมาคุยกันถามกันดีกว่าอาจจะถูกใจบางท่านไม่มากก็น้อยใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมขอให้ผ่านพ้นโควิดกันไปได้ด้วยดีทุกๆท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ